สวัสดีจ้า วันนี้ยายสิมากินตำส้มเด้อจ้าเด้อนี่มื้อนี้ยายสิตำส้ม ยายจักเอาเด้อนี่มื้อนี้ แซ่บๆเลยมื้อนี้ ทอดป้ายที่หามานำเด้อจ้าเด้อ ตำหมกพริก นี่เด้อจ้า นี่ทอดปลา ที่ยายหามาเลยทอดกินก็ตำส้มแซ่บๆไปเลยมัน ลงไป ใส่หลายเสียบหลายใส่น้อยเสียบน้อย
จักแล้วเด้อพี่น้อง
บ่ฮู้ ฝีมือตาทอง ให้เยอะเจ้าบักนาว
หน้าว่างอยู่นี่ละนี่
<laughs> ไอ้แน่ๆมีแม่หยังเสื้อกระปูบ่
บ่
กระปูดอง
บ่ใส่ดอก สูตรตาทองบ่คงใส่น้ำปู
อืม
ใส่กระตั้ง บักพริกกระเทียม
แซ่บแซ่บ
น้ำปู
อ้าว
ปลาบักนาวน้ำผาจังซี่แหละพี่น้อง
<laughs>
ก็เอาเลย
ยายก็ทอดปลา
เอาแบบง่ายๆเฮ็ดง่ายๆเลยพี่น้อง เอาใส่ลงมาเด้อพี่น้องเด้อ
มามามาเด้อมื้อนี้มากินกับตาทอง
บ่บี
พวมตาทองพวมสิตำส้ม อ่างกินอ่างเด้อจ้าเด้อ
กินกับ ทอดปลาเข็ง
ทอดปลาเข็ง นี่
พริก
แซ่บๆ
แซ่บๆไปเลย
เอาซิม
อืมต้องแซ่บต้องเผ็ด ว่าแต่สิบ่เผ็ดพี่น้อง
เอื้อโว้ยเหลีย แซ่บๆจ้า ทอดปลา
มาบ่ฮ้อนบ่
ห่อนอยู่เท่า นี่ มึงเท่าแฮมึงยังเท่า จะน่ากินบ่พี่น้อง
ไปทางใดอีก
แฮมาติเท่า
ยังบ่แห้งก็กินได้ดอกพี่น้อง
<laughs> หิวหิวหิว ตักออกเขาเออ นี่พี่น้องแฮม
โอ้ย
แล้วแล้วนี่ มาเด้อมากินใน
ยายเด้อ
ได้ใหญ่สุผูสุคนเด้อจ้านี่ นี่
เบิดแล้ว
แซ่บแซ่บแซ่บ
แบบนี้
มาสวัสดีจ้า มาเด้อจ้ามาเด้อนี่
สวัสดีค่ะ
มากินพร้อมพี่พร้อมน้องแม่ก็มา
เขา
ในจ้าเด้อแม่ออกมา แม่อยู่เงินในแม่ออกมาหา
มากินส้ม
เออหาน้องสาวน้องสาวไว้ ตอนนี้เราว่าสิพาไปหาหมอเราว่าอืม มาเด้อแพทย์ครับทุกผู้ทุกคนมากินกับยายเด้อ แซ่บๆมื้อนี้ กินตำส้ม
เกี่ยวปลาเข็ง
เดี๋ยวปลาเข็ง
ปลาเข็งทอด
ปลาเข็งที่หามาทอดมาอันนี้ที่หามาเลยจ้า
ฮะ
แซ่บๆมา เขามาเท่าพี่ อืม แซ่บๆเข้ามาไง
สวัสดีจ้าอีหละถอยถอย
มาแจวปลาเข็งแจวปลาเข็งหน่อย แซ่บแซ่บ
มา เสียงยายสอง
เมืองนั่นเลย
มาเด้อมาเด้อ
ทำไม
มามามา แซ่บแซ่บเลยพี่น้อง หามาก็มาทอดมึงทีละ แซ่บพี่ได้เนาะ
แล้วยามได้สิสตอ
อืม
มาแล้วแล้ว ไม่หนัง
เบิดเติมอยู่
อ่ะ
ครับผู้
เขาอันนั้นทอดเขาทอดสิเจ้าทอด
อืม ละ
น้ำขึ้นบกดออก
ขอโทษขออภัยด้วยจ้าเด้อเดี๋ยวพอตู้
แล้วเขามา ฮะ เขา เขาบ่ เอาหยังมา ไปจับ
แต่มันเศร้านะ
อ่ะนั่งอ่ะนี่ปน
เอามา
ปนปน
ปนบ่เลย
เอานั่นจุจีนี่กินเอา
แบบจำนี่แหล้ว
ปนจุตี
ไปคน
นี่ไปปนมาไว้อยู่บ่ทันได้เฮ็ดตัวนี้เอามาจาก
ปลาหำหน่อย
ไปคนอีโปมีเปมอยู่
เออ <laughs> กินทุกอย่าง กินแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ
แบบผู้
มามา
เกลือ
แซ่บครับ แซ่บพวกนี้ตุ่มโฮม นี่ได้ที่ ที่เขาก็ก๋วยจับ เพชรบ่ไม่เท้าอ่ะ แซ่บดิเนาะไม่เท้าเนาะ
แบบนี้ลงเออ
ป้ากระทอด
พอตัว
ตำส้มก็ ผักกระแซ่บแซ่บ
ตัวเขาบ่
เขาอยู่เด้อนั่นทั่วเนาะเขาอยู่บ่
ช่องมันบ่บ่กินสอง
อืมกิน
ทั่วแล้วเขาอยู่บ่น่ะ
เย็น เย็นมันได้แต่
สอง
อาดพี่น้อง
กินจนหมดแท้
ตามชมเกียงแท้ๆแซ่บแซ่บน้องเด้อหมดแล้วยายกะเออเกียงยายกะสิจบคลิป กิน ตามชมกับทอดป้าไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ให้ยายโดยดีเสมอมาถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยด้วยจ้าสวัสดีจ้ารักนะทุกคนจะคอยติดตามคลิปยายต่อไปเลยด้วยจ้า จุบจุบ นี่จ้า <laughs> ปลาคอของเขาว่าถอดปลาเข็งปลาคอคอยถอดกินมือหลังปลาเข็งถอดก่อนจะมันแสบ
หัวมันมัน
ยังเต็มอยู่ได้ยายสอง <laughs> ยายคิดเขาแล้วยายก็มาจอบังตาทอง มาเลาะสวนได้จ้าเด้อนี่ จะได้เท้าออกมาตีงามเลยตีเท้า เท้า ออกเลยตีหายหาย พี่น้องไปเบิ่งไปเบิ่งตาทอง เบิ่งเห็นบ่พี่น้อง ออกแล้วออกแล้ว ต้นนี้เป็นผักบัวหยัง
หอมแดง
หอมแดงนะ
หอมแบง
หอมแดงติ โอ้ยออกเร็วเลยเนาะเท้าออกเร็วเลยเนาะ ดิวรีวิวเบิ่งสองสวนตาทองมึง เฮ้ยเรากลหมดแล้วพี่น้อง
มันเข่าปลอม
ไก่
คนนางเต้นอยู่มันเข่าปลอมอะไร
เออ กลแล้วหมดแล้ว ไอ้บ้านนี้
เขาปลอมใด
นี่ ไก่ออกเขามาไล่ไก่ตาทองว่ะ
รู้ก่อน เขามาปลอม
บ่เห็นเขาบ่เห็นไก่ไก่เขามา
เห็นบ่หมุนหมด
ปาดหมูนเหมือดพี่น้อง บ่ได้อยู่มัวแต่ไป หากินหาอยาก
คนนางเต้นอยู่เนาะ
เออขนาดคนนั่งเต็มอยู่ในนี่ก็บ่ไล่ให้แน่ ตุ้ยเนี่ยเบิ่ง เคลียร์มูนเหมิดเลย
เขาว่า
พี่น้องเอ้ย สิได้กินบ่น้อนี่เนาะ
เขามาว่าจังได
เบิ่งเรากวนแล้วเมื่อล่ะเราจ้ว่าเราปลูกแล้วเมื่อล่ะ นี่ผัก งามดีเนาะพี่น้องนี่ ผักอีตูไทย หรือใบตะเภา เออ มารีวิว <laughs> กินข้าวแล้วแล้วมารีวิวแล้วจบยายจบพี่ไปเลยยายเลยมาลักมาถ่ายแต่ทอง <laughs> ต้นนี้ไผ่ตูอีหยังนี่เขาเอื่นนี่
ใช่ไง
อีตูไทยไงเจียวแสบเลยเนาะ อืมเป็นยาคือกันเด้เนาะเฒ่าเนาะนี่ เห็นบ่พี่น้อง
ใส่เอียนก็แซ่บ
นะผัดใส่เอียนกระแสบ ใส่ปลาไหลเด้อจ้าเด้อนี่ หอมเนาะ
หอมก็คือ
<laughs> ไผ เขาเอิ้นไผตูใหญ่เนาะ
จ้า
เจียวกับปลาแดกแซ่บๆเด้อเฒ่าเนาะ
อืมเอ้ย
ปลาแดกหรือปลาร้า
แจ่วป่น